ส่งงานนะครับผม อันนี้ก็ Deca สามสองศูนย์นะครับ ก็ เดินแป๊บใหม่นะครับ ติดตั้งข้ออ่อนสปริงสามนิ้วครึ่งนะครับ นี่นะครับ ข้ออ่อนสปริงสามนิ้วครึ่ง ย้ายฝั่งข้ามฝั่งนะครับ จากซ้ายข้ามไปขวานะครับ ก็หลบให้เนียนๆนะครับ ข้ามมาฝั่งขวานะครับ ชุดน้ำแปนถอดแยกได้นะครับ เติมลวดทุกรอยเชื่อมนะครับ อันนี้ก็เป็นชุดน้ำแปนถอดแยกได้นะครับทำฐานให้ใหม่นะครับ ทำฐานขายพร้อมขายึดนะครับ อันนี้ก็ใส่เป็นชุดน้ำแปนนะครับ ขายึดนะครับ นี่นะครับ ถอดได้นะครับ ถอดได้หมดนะครับ อันนี้ก็ทำเป็นเบ้าหน้าแปนขึ้นมานะครับ ขายึดเสริมนะครับ กันประคองปลายหักนะครับ ปากฉลามสี่นิ้วยาวๆนะจ๊ะ นี่ครับ เดี๋ยวถ่ายมุมกว้างให้นะครับ งานก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงกันนะครับ